อุ้ย
Ja. Gå bara.
เดินไปเองแล้วนักเลงมาก Alexander สวัสดีครับค่ะลูก
Så.
Vad man kan göra med สวัสดีครับ Både här eller? Kan du göra สวัสดีครับ ordentligt? สวัสดีครับลุงป้า นาอาจริงๆจังๆลูก
Vad då? Okej, så var det kapp.
โอ้ยอ่อนน้อมมาก
Ge mig den.
แคนสวัสดีครับก่อน อันนี้คือ
Den.
เขาไม่ทิ้งนะคะ เด็กเขาโดนสอนมาไม่ให้ทิ้งเรี่ยราดนะคะ เขาจะเก็บไปทิ้งขยะ แคนสวัสดีครับก่อนเร็ว ตัวเล็กสวัสดีครับก่อนเร็ว ตัวเล็กลงเนิน ตัวเล็กสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับลุงป้านาอาก่อนเร็ว ฮิฮิโตแล้วนะคะ ดื้อมากเขาบอก ดื้อจริงๆ ค่ะเดี๋ยวไปอักบรรยากาศสวย นี่นะคะ ป้าป้าหนู ป้าป้าขับเข็นรถเข็นไปแล้ว ระวังนะลูก ระวัง ระวังน้องด้วยลูก อักใด อักเตียปะ let's go นกขาวๆนะคะนก ป่าไปดูอัปเดตสวนว่าเป็นยังไงกันนะคะป่ะ